ทำไมคุณหาคู่แท้ไม่เจอสักที ข้อหนึ่งคุณโหยหาใครบางคนที่จากไปแล้ว การที่คุณหาคู่ได้ยากนะคะ หาคู่แท้ได้ยาก ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่คุณยังไม่สามารถจะลืมแฟนเก่าได้ ยังไม่สามารถที่จะลืมอดีตในครั้งเก่าได้ คุณยังโหยหาเขาอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าจะมีใครบางคนนะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาจะดีกับคุณมากแค่ไหน แต่คุณก็ไม่สามารถมองเห็นความดีของเขาได้นะคะ เพราะว่าตัวคุณอยู่ในปัจจุบัน แต่คุณยังโหยหาอดีตหรือว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะทำให้คุณมีคู่ หรือว่ามีคู่แท้สักที ข้อสอง คุณไม่ไว้ใจคนที่คบอยู่ในปัจจุบัน การที่คุณนะคะคบอยู่กับคนรักในปัจจุบันแล้วเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาเลย ในหัวของคุณไม่มีความไว้ใจให้ใครเลย ซึ่งการไม่ไว้ใจนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ร้าวฉานในอนาคตได้ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเกิดจากการที่เราไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ข้อสาม คุณกลัวความสัมพันธ์ในอนาคต การที่คุณนะคะกลัวมากเกินไปว่าอุ๊ยความสัมพันธ์ในอนาคตฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันเนี่ยกลัวการหย่าร้างแต่งงานกันไปจะหย่าร้างหรือเปล่า กลัวการผูกมัด กลัวการไม่เป็นอิสระ กลัวการมีลูก กลัวการนอกใจ กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น จึงทำให้คุณไม่สามารถที่จะเลือกคนไหนมาเป็นแฟนได้ ไม่สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ได้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ยากข้อหนึ่งนะจ๊ะ ข้อสี่นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายๆ การที่คุณนะคะคบคนแล้วคุณก็รักๆเลิกๆ เป็นเพราะว่าคุณเบื่อง่าย การที่คุณเบื่อง่าย นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณเลือกคนเลือกแฟนจากความลุ่มหลง คุณอาจจะเลือกจากรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาไหม หรือว่าความสวยอะไรหรือเปล่า เพราะว่าการที่เราเลือกคนจากการที่เราลุ่มหลงเขาเนี่ยทำให้คุณเบื่อง่าย แต่ถ้าคุณเลือกคนจากคุณมองที่จิตใจเขานะคะ ซึ่งการที่เรามองลึกเข้าไปในจิตใจของคนคนนั้น จะทำให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ได้ยาวนานมากกว่า ข้อห้านะคะ คุณสานสัมพันธ์เร็วเกินไป การที่คุณเป็นคนที่สานความสัมพันธ์กับคนอื่นเร็วเกินไป โดยที่คุณไม่ไตร่ตรองว่าคนนี้จะเข้ากับคุณได้หรือเปล่า คนนี้นิสัยดีไหม คนนี้จะแมทกับคุณในอนาคตหรือเปล่า ซึ่งการ การที่คุณสานความสัมพันธ์เร็วเกินไปเนี่ย ทำให้คุณมีโอกาสเลิกลาได้สูงมากขึ้น และไม่มีโอกาสที่จะเจอความรักแท้หรือคู่รักแท้ได้เลยนะคะ ดังนั้นการที่เราคบหาดูใจกับใคร เราต้องศึกษาดูใจกันไปสักระยะหนึ่งก่อนว่าเขาเนี่ยเข้ากับเราได้หรือเปล่านะคะ เราค่อยตัดสินใจเลือกเขามาเป็นแฟน และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมนะคะ เราไม่เจอคู่แท้สักที ไม่เจอความรักที่ดีสักทีนะคะ ใครมีข้อไหนอยู่ลองเช็คดูนะจ๊ะ